สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอิงครับ เตรียมตัวเดินทางแล้วครับสำหรับทีมงานรถตู้นะครับ พร้อมกับ พ่อฮักแม่ฮักนะครับ พ่อนนท์แม่บี แม่ฮักบุรีรัมย์พ่อลุงนะครับ ก่อนออกเดินทางครับ วันนี้แม่หน่อยก็ได้ร่วมทำบุญผ้าป่านะครับ กับ พ่อลุงนะครับ ที่วัด ศิลาลาดนะครับ นี่คือ ทำบุญนะครับ
เช็คชื่อพี่น้ำเนี่ย เช็คชื่อพี่น้ำเนี่ย
บ่แม่นว่าเอาแต่ซองมาให้ใส่เอา
<laughs> เดินทางรอบนี้กะ 11 12 13 14 15 5มื้อนะครับ คืนวันที่ 15 เช้าวันที่ 16 นะครับ เดินทางมาฮอด ศรีสะเกษบ้านเฮาเนาะครับเนาะเพราะว่าวันที่ 16 มีทำการแสดงอยู่ที่ ตำบลพรหมสวัสดิ์ครับอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษนะครับ จากนี้ไปประมาณ 10 กิโลนะครับ ออกเดินทางแล้วสำหรับ พ่อนนท์นะครับ นี่รถตู้ครับรถตู้ วิ่งตามกันครับ เอาเอาเอา
เอา
เอา
ให้กันได้น่ะ
เอาจุบด่ากันเด้อจุบด่ากันเด้อ มีการคูมีการคูถอยหลังไปเลยถอยหลังเงาไปพุ่นเลย <laughs> ตอนแรกว่าสิให้บ่าวอีสานไปนำครับสิเอาไอ้สายลัด บ่าวอีสานไปว่าซั่น บ่าวอีสานว่าโอ้ยเกรงใจพุ่นน่ะ ไปแล้วครับพ่อรุ่ง ปื้ย รถแรง เบิ่งติล่ะ ป๊าดควันดำแตกกลุ่ม บ่ธรรมดาครับ พ่อรุ่งนะครับ ช่วงนี้เราปล่อยแพะไม่ได้นะครับ เนื่องจากมีงานก่อสร้างครับ
ก่อนพบกันไปคลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ทั้งสอง
เอียงท้าย2 นาทีเจ้าก็ลงไล่ลงคลิปเลยติ
อย่าเบิ่งแต่ส่องเบาโทษหลายมาเบิ่งส่องเบาอีสานเนี่ย
โปวดโพ่แล้วท้าย2 นาทีพอแล้วว่าสัน
สวัสดีครับผม
ช่วงนี้เราปล่อยแพะไม่ได้นะครับ เนื่องจากมีงานก่อสร้างครับ เดี๋ยวมันสิมากวนพื้นที่ทำงานเพิ่นนะครับพี่น้อง เงียบเลย บ่ต้องเลย เงียบ เงียบด้วยนี่ เงียบ บ่ต้อง ให้อาหารครับ ค่ำแล้ว 5 โมงกว่าแล้ว ให้อาหารเลย จะได้บ่ต้องร้องนะครับ ป่ะ วันนี้หน่อยกินเบิดเร็วเลย ฮะ กินเบิดเร็วเลย ช่างก็กำลังลุยงานกันต่อนะครับ หม่องนี้คือฐานที่เอาไว้วางถังน้ำนะครับพี่น้อง ไว้วางถังน้ำนะครับ ถังน้ำใส่ในบ้านสามหลังนี่แหละครับ เจ้าถัง 3,000 ลิตรนะครับ แล้วก็ติดปั๊มแรงดันนะครับ ต่อมาจากซัมเมอร์ตัวพี้นะครับ เดินสายเดินท่อมา เลาะมาทางกำแพงนะครับ ข้างกำแพง มาต่อเข้านี่ ตอนนี้ก็เทคานไปได้สองหลังแล้วนะครับ หลังที่สามกำลังขึ้นแบบครับ คนมัดคานกับมัดครับ คนตีแบบกับตีครับ คนละไม้คนละมือครับ ซอยกันไปครับ บ่แล้วบ่เมือครับ อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ สำหรับงานบ้านโมเดิร์นนะครับ ด้านหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ เป็นงานที่กำลังเร่งมือกันครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับพี่น้อง ฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อครับ เป็นกำลังแรงใจกับทีมงานหลังบ้านนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ